สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะฮะ มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับสโมสร Manchester United กันนะครับเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านี้มีอะไรมาพูดถึงกันบ้าง เรื่องแรกครับเรามายืนยันเกี่ยวกับทัพนักเตะที่เราจะ ใช้สู้ศึกในคืนนี้พบกับ chelsea นะครับเวลาห้าทุ่มนะครับ ก็มีทัพนักเตะอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเลยดีกว่านะครับ เราได้เห็นภาพเอเดสันคาวานี่ครับซึ่งชัดเจนแหละว่าพร้อมอยู่แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ทราบว่า จะลงเล่นเป็นตัวจริงหรือว่าตัวสำรองกันแน่แต่ว่าสื่ออังกฤษส่วนใหญ่เนี่ย มีการคาดออกมานะครับว่าน่าจะลงเล่นเป็นตัวจริงเลยในเกมวันนี้นะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับคือการคาดการณ์มันก็สู้ความจริงไม่ได้นะครับต้องรอดูกันอีกรอบหนึ่งในเรื่องนั้นแต่คือมีรายชื่อแน่นอนในเกมวันนี้นะครับเราได้เห็นแน่แหละนะ แล้วก็เรามาดูในเรื่องของเมสันกรีนวูดด้วยนะครับที่มีรายชื่อแล้วด้วยนะครับมีการ confirm ตามนี้นะครับ จาก เอ็ม เอ็น เรื่องของรายชื่อนะครับมีใครบ้างนะครับก็จะได้เห็นว่า มีเดคอามี ดิโน่นะครับมีบิชอปมีวันมิซาก้า ฟอร์ซเบนซ่าลินเลิฟแม็กควายโตนเซเบ้ลุกชอดอนนี่ฟันเดอร์เบกมาติดแม็กโทวิเนเฟร็ด ป็อกบาวันมาต้าบรูโน่เดนเจมกรีนวูดคาวานี่แรดฟอร์ดอิกาโล แต่ว่า เอ็ม เอ็น เนี่ยให้ข้อมูลที่แตกต่างจากสื่ออื่นนะครับ เอ็ม เอ็น บอกว่าช่างภาพของเขาเนี่ยไม่เห็นอเล็กเตเลส มาที่โรงแรม ลอรี่นะครับก็คือโรงแรมที่ทัพนักเตะแมนยูเนี่ยใช้รวมตัวกันก่อนเกมการแข่งขันนะฮะ นี่คือแบบข้อมูลที่แตกต่างจากสื่ออื่นมากซึ่งมิลเลอร์นะครับมิลเลอร์ให้ข้อมูลอย่างไร มิลเลอร์ก็เอาภาพนี่แหละนะครับคาวานี่มีภาพของ แม็กควายยืนยันชัดเจนมีลุคชอด้านหลังนะครับ มีดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะฮะชัดเจนดีมีโซชา นะครับมีบรูโน่เฟรดยืนยันชัดเจนนะครับแต่ว่ามิลเลอร์เนี่ยให้ข้อมูลมาว่ามีอเล็กเตเลสแล้วก็อีกหลายสื่อก็มองว่ามีครับอเล็กเตเลสมีรายชื่อนะครับแต่ว่า เอ็ม เอ็น เนี่ยให้ข้อมูลแตกต่างซึ่งผมก็งงเหมือนกัน ว่าจะเชื่อใครดีล่ะทีนี้นะครับเพราะว่าสื่ออังกฤษปกติคือรายชื่อออกมาเนี่ยแต่ละสื่อเนี่ย จะมีการ confirm เป็นเสียงเดียวกันว่านักเตะคนนั้นคนนี้พร้อม คือแบบไม่มีแกว่งนะครับแต่ว่ารอบนี้มันแกว่งรายชื่อของเตเลสคนเดียว นะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องสังเกตกันแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาหรอกมั้งนะครับ โอเคนะครับตามนี้นะในเรื่องของรายชื่อที่เราจะ ใช้ทำศึกพบกับ chelsea คืนนี้นะครับ แล้วก็การคาดการณ์เกี่ยวกับสิบเอ็ดตัวผู้เล่นกันหน่อยนะครับก็เอามาให้รับชมกันด้วยนะครับก็แผนแรกนะครับ ซึ่ง นักข่าวอย่างเอ่อสเมลลักเคิร์ดนะครับนักข่าวของ เอ็ม เอ็น บอกว่าน่าจะเป็นระบบ สี่ สาม หรือว่า สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็ได้มองแบบนั้นก็ได้หรือว่า สี่ สาม ก็ได้ตามแผนที่เขาจัดมา ก็จะเป็นแม็กวายยืนคู่กับตนเซเบ้ที่ทำผลงานได้ดีในช่วงหลังนี้นะครับสำหรับตนเซเบ้โดยเฉพาะเกมพบกับเปเชทำได้ดีจริงๆนะครับก็มีโอกาสลุ้นเป็นตัวจริงด้วย เตเลสนะฮะแบ็กซ้ายวันวิสาก้าแบ็กขวา กลางเนี่ย ชุดนี้น่าจะเป็นชุดที่โซชาชอบที่สุดแล้วก็คือเฟร็ดแม็กโทเมเนียแล้วก็บรูโน่ แนวรุกอาจจะเป็นมาต้ากรีนวูดแรดฟอร์ดกันไปนะครับก็ นี่คือการคาดการณ์แผนแรกนะครับสองครับทางเฟย์นะครับริชาร์ดเฟย์เนี่ยนะฮะนักข่าวของ เอ็ม เอ็น คนที่สองเนี่ยก็ คาดมาคล้ายๆกันแต่ว่า เขามองว่าเดนเนเจมน่าจะได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงไปก่อนส่วนเซนเตอร์เนี่ยเขามองว่าน่าจะเป็นตัวเซเบ้กับลินเดเลิฟไปก่อน นะครับเพราะว่าแม็กไวด้วยความที่มีอาการบาดเจ็บอยู่อาจจะยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับก็ อาจจะใช้ลินเดเลิฟไปแล้วก็แบ็กซ้ายน่าจะเป็นลุคชอไปก่อน นะฮะแล้วก็ป็อกบายืนคู่กับแม็กโทมิเนแทนนะฮะส่วนมาต้าเนี่ย หลายๆสื่อบอกว่าน่าจะมีโอกาสลงเล่นครับเป็นตัวจริงถ้าอยู่ในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะ แล้วก็แผนที่สามครับ หรือว่าอยากส่งปอป็อกบาลงเล่นเป็นตัวจริงก็ขยับบรูโน่ไปเป็นริมเส้นซะเลย นะฮะริมเส้นฝั่งฝั่งซ้ายโดยอยู่ในระบบ สี่ สาม นี่แหละ นะครับก็น่าสนใจเหมือนกันนะนะฮะแล้วก็แนวรับก็ มันก็มีอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับต้องเข้าใจด้วยว่าแม็กควายกลับมาแล้วนะครับแล้วก็ตวนเซเบ้ทำผลงานได้ดีเพราะฉะนั้นมีโอกาสลงเล่นนะนะครับเพราะฉะนั้น choice ตอนนี้หลักๆเนี่ยมีสามคน มันเลือกได้สองคนก็คือ นั่นแหละจะเป็นใครนะครับตวนเซเบ้เนี่ยมีโอกาสตัวจริงสูงแต่ว่าจะเป็นใครยืนคู่กับตวนเซเบ้ระหว่างแม็กไวกับลินเดเลิฟ นะครับนี่คือแผนการคาดการณ์ ที่เอามาฝากกัน ส่วนเรื่องราวของฟากุนโดเปเยสตรีกันหน่อยนะครับ จากเมื่อคืนนี้นะครับทางดาวรุ่งรายนี้ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมที่เอเวอร์ตันพบกับแมนยูซึ่งแมนยูเอาชนะได้ สองหนึ่ง ด้วยกัน คนทำประตูเนี่ยก็คือทางอีธานกาเบรตแล้วก็เอนโทนีอีลันกานะครับเป็นชุด ยู ยี่สิบสาม เช่นเดียวกันด้วยซึ่งเกมวันนี้มีเบรดอนวิลเลียมโรโฮลงเล่นด้วย นะครับแล้วก็เบรดอนวิลเลียมเป็นแบ็คขวานะนะครับส่วนฟากุนโดก็เป็นริมเส้นฝั่งขวาผมได้ดูแบบ full match มาแล้วนะครับซึ่ง เอ่อไปหารับชมกันได้นะครับหรือว่าไปดูแบบ คลิปแบบตัดเฉพาะฟากุนโดก็มีเหมือนกันแต่ว่าผมยังไม่ได้ดูนะว่ามีไหมแต่ว่าน่าจะมีแหละ นะครับแต่ว่าผมดูแบบเต็มมาแล้วก็คือฟากุนโดเนี่ย ภาพรวมนะที่ผมได้ดูคือยังต้องปรับปรุงอีกเยอะต้องพัฒนาอีกเยอะมากๆครับ หลักๆเนี่ยก็คือจังหวะการเล่นยังมีจังหวะเสียบอลแบบไม่ง่ายจ่ายบอลผิดพลาดก็ยังมีแบบไม่ง่าย first touch ยังไม่ดีชัดเจนเรื่องนี้ผมเห็นเลยนะฮะก็คือบางจังหวะแบบ first touch แบบบอลมันเด้งไปไกลมากบางจังหวะก็จับบอลดีแล้วก็ หลักๆเนี่ยน่าจะเป็นจังหวะการเล่นร่วมกับเพื่อน จังหวะของเกมนี่แหละที่ยังแบบ ยังติดเรื่องของการเล่นแบบสไตล์ของเขาที่ลีกของเขาอยู่ก็คือการใช้ความสามารถเฉพาะตัวแต่ว่าพอถึงเวลา ไปไม่ได้ติดบ้างเสียบอลบ้างบอลลั่นบ้าง จังหวะเลี้ยง แต่ได้เห็น สไตล์นะครับได้เห็นสไตล์ของเขาก็คือชัดเจนก็คือเอ่อการพลิ้ว ในรูปแบบการเลี้ยงของเขาอะนะครับที่เราได้เห็นกันนะฮะที่แบบพยายามที่จะแหวกสองแหวกสามนะครับมีความเร็วแน่นอนชัดเจน นะครับแต่ว่าสิ่งนั้นน่ะคือถ้าเกิดเรายังปรับตัวไม่ได้ จังหวะยังไม่ได้เนี่ยมันก็เสียเป็นจังหวะที่เสียกันไปซะส่วนใหญ่ นะครับภาพรวมผมเห็นว่าคิดถูกครับที่ส่งฟากุนโดลงเล่นในชุด ยู ยี่สิบสาม ไปก่อน ผมมองแล้วว่ายังไม่พร้อมใช้งานต้องให้โอกาส ต้องให้เวลาเขาเยอะพอสมควรครับในการปรับตัว นะแล้วก็ดาวรุ่งรายนี้เราทราบกันดีอยู่แล้ว สิบแปด ปีนะครับอย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรมากมาย ต้องให้เวลาเยอะมากๆนะครับ นะก็รอติดตามกันนะครับอาจจะมีโอกาสลงเล่นกับทีมชุดแรกในบอลถ้วยอื่นๆก็ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เก็บประสบการณ์ไปก่อนกับชุด ยู ยี่สิบสาม หรือว่าปรับตัวไปก่อน นะครับนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับนะโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องราวของฮาคิมเซเยกที่ได้ออกมาแสดงความมั่นใจครับว่าดอนเน่ฟันเดอร์เบกเนี่ยคือจะมีศักยภาพที่ ที่ดีที่เราได้เห็นอย่างแน่นอนนะครับจะช่วยแมนยูได้เยอะอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าตอนนี้ต้องรอโอกาสไปก่อนไงนั่นคือสิ่งสำคัญนะครับซึ่งเซเยกเราทราบกันดีว่าเป็นเพื่อนสนิทกับดอนนี่ฟันเดอร์เบกอยู่แล้วสมัยที่ค้าแข้งด้วยกันอยู่กับอาแจ็คนะครับก็เซเยกก็แสดงความมั่นใจว่า ไปรอดนะฮะสำหรับดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะฮะ แล้วก็เรื่องราวที่น่าสนใจก่อนเกมแล้วกันนะครับมีสถิติที่น่าสนใจแล้วก็สามประเด็นที่เราต้องโฟกัสกัน เรื่องแรกนะครับ คาวานี่จะได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงไหมนี่คือสิ่งที่แฟนบอลส่วนใหญ่กำลังโฟกัสกันอยู่นะครับกำลังเล็งกันอยู่ว่าจะได้รับโอกาสหรือเปล่านะครับ แล้วก็สองครับก็คือตวนเซเบ้ ผลงานดีในเกมพบกับเบเช เกมวันนี้เขาจะได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงไหมนะครับก็นี่คือสิ่งที่แฟนบอลกำลังโฟกัสเหมือนกันแล้วมันก็มีโอกาสที่จะโดนสลับเปลี่ยนด้วยเพราะว่าโซชาเนี่ยเราก็ทราบกันดีว่าคือแบบแผนการส่งนักเตะลงเนี่ยมัน คาดการณ์ได้ค่อนข้างยากอะ แต่ละเกมเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหนึ่งตำแหน่งสองตำแหน่งบ้าง นะครับแล้วก็สามครับ สถิติของ chelsea มาเยือนในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเจ็ดเกม หลังสุดในลีกเนี่ยเสมอสี่แพ้สามด้วยกันนะครับถือว่าไม่ค่อยดีนะฮะแต่ว่าแมนยูเนี่ยเล่นในบ้านในซีซั่นใหม่เนี่ยผลงานไม่ดีครับเพราะฉะนั้นสถิติถึงแม้ว่า สถิติย้อนหลังเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยเจ็ดเกมจะดีก็ตามนะที่เจอกับ chelsea หรือว่าเจอกับทีมอื่นๆแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยแมนยูฟอร์มในบ้านไม่ดีก็มีผลเหมือนกันนะฮะโอเคนี่คือสามประเด็นที่ต้องโฟกัสกัน ส่วนสถิติที่น่าสนใจอื่นๆนะครับเอามาฝากกันด้วยมีเรื่องอะไรกันบ้าง สถิติที่น่าสนใจครับ หากว่า แมนยูเนี่ยแพ้เกมนี้ครับจะถือว่าเป็นครั้งที่สองในประวัติศาสตร์ของทางสโมสรครับที่ออกสตาร์ทเกมลีกสามนัดแรกที่บ้านของฤดูกาลแล้วก็แพ้รวดนะครับ แล้วก็สองครับ แมนยูเนี่ยครั้งล่าสุดครับแพ้เกมในลีกในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดสามนัดติดต่อกันเกิดขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีหนึ่งเก้าเจ็ดเก้านะครับ แล้วก็สามครับถ้าเกิดแมนยูเนี่ยไม่ชนะในเกมวันนี้จะทำให้แมนยูเนี่ยไม่ชนะเกมลีกในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดห้านัดติดต่อกันนะครับห้านัดติดรวมทั้งสองนัดจากซีซั่นที่แล้วครับซึ่งจะกลายเป็นสถิติใหม่ของสโมสรทันที นะครับ สี่ครับบรูโน่นะครับบรูโน่เฟอร์นันเดสเนี่ยจอมทัพของแมนยูเนี่ยมีส่วนร่วมกับการทำประตูยี่สิบลูกครับ ยิงสิบเอ็ดแอสซิสต์เก้าจากการลงเล่นพรีเมียร์ลีกสิบแปดนัดนะฮะซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่เหนือกว่าผู้เล่นของแมนยูทุกคนนะฮะนับตั้งแต่นัดแรกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็ห้าครับแรดฟอร์ดเนี่ยกองหน้าของทีมเนี่ยทำไปแล้วสี่ประตูจากการลงสนามสามเกมนัดหลังสุดที่เจอกับ chelsea รวมกันทุกรายการซึ่งก็ รวมถึงการเหมาสองประตูในเกมเปิดซีซั่นก่อนที่แมนยูเนี่ยเอาชนะ chelsea ได้นะครับรวมกันด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ สถิติสุดท้ายนะครับ นอกจากโอเลกุนนาร์โซชามีสถิติการคุมทีมชนะสี่จากหกนัดที่เจอกับ chelsea เนี่ยก็ถือว่าผลงาน ในยามที่เจอ chelsea เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีแล้วกันนะครับก็คือเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ นะก็โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือสถิติที่น่าสนใจนะครับ เรื่องของสโมสรแมนยูนะฮะ ทีนี้นะครับเราไปเข้าสู่ประเด็นต่อไปครับเกี่ยวกับ เจอร์เก้นคล็อปแล้วก็มาคัสแรดฟอร์ดนะครับ ซึ่งล่าสุดครับเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยก็ได้ออกมากล่าวชื่นชมแรดฟอร์ดนะครับกองหน้าของทางแมนยูเรานะฮะว่าที่พยายามต่อสู้เพื่อเด็กๆนะครับที่ยากจนในสหราชอาณาจักรนะครับแล้วก็ต่อสู้เพื่อให้มีอาหารการกินแบบฟรีๆนะครับที่แรดฟอร์ดทำมาโดยตลอด นะฮะแล้วก็พร้อมบอกว่าแฟนบอล Liverpool เนี่ยก็ออกมาสนับสนุนแล้วก็รู้สึกประทับใจกับสิ่งที่แรดฟอร์ดทำเป็นอย่างมากถึงแม้ว่าในเกมกีฬาเนี่ยเราจะเป็นคู่แข่งกันแต่ว่านอกสนามเนี่ยก็คือคือแบบแรดฟอร์ดเป็นฮีโร่เลยนะสำหรับเด็กๆนะฮะแล้วก็แฟนบอลทั่วโลกกล่าวชมรวมทั้งแฟนบอลของ Liverpool เนี่ยกล่าวชมเจอร์เก้นคล็อปเองก็ ชื่นชมจากใจด้วยนะครับโดยที่ไม่สนว่าจะเป็นคู่ลีก กันในลีกก็ตามนะฮะ ส่วนเรื่องราวของดาร์เรนเฟลเชอร์นะครับก็มีประเด็นที่น่าสนใจกันครับดาร์เรนเฟลเชอร์ก็ล่าสุดกลับมารับงานกับทางสโมสรแมนยูเรานะฮะโดยการเป็นกุนซือชุดเยาวชนนะครับน่าจะไม่เกินสิบหกปีแบบชั่วคราว หลังจากที่กำลังเตรียมตัวที่จะแบบ สอบการเป็นโค้ชอยู่นะครับซึ่งเคยทำมาแล้วมีนักเตะเคยทำมาแล้วก็คือเพทริกเอฟรานะครับเอฟราเคยมาเคยมาทำงานอยู่นะครับแล้วก็ออกไปแล้วตอนนี้นะครับแล้วก็เป็นดาร์เรนเฟลเชอร์บ้าง นะครับก็คือทาง นักเตะรายนี้อดีตแข้งของแมนยูรายนี้ก็เคยแบบว่าอยากมาร่วมงานกับทีมเก่าด้วยแล้วก็ทางสโมสรก็ประจวบเหมาะกับสโมสรก็แบบยื่นข้อเสนอไปพอดีก็เลยมาฝึกประสบการณ์กันไปนะครับซึ่งดาร์เรนเฟลเชอร์เป็นหนึ่งใน list รายชื่อที่ โดนแบบว่าโดน list รายชื่อว่าน่าจะเป็น Director of Football ของแมนยูด้วยแต่ว่าตอนนี้ข่าวมันเงียบไปละนะครับ แล้วก็เรื่องราวอื่นนะครับเอามาฝากกันก็คือเรื่องราวข่าว gossip การซื้อนักเตะนะครับก็มีเรื่องราวของอาดาม่าตาโอเร่นะฮะเป็นแนวรุกของวูฟแฮมตันนะครับมีข่าวว่า ในช่วงมกราคมเนี่ย แมนยูเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในห้าทีมนะครับที่ให้ความสนใจแล้วก็ร่วมที่จะ แย่งชิงตาโอเร่ของทางวูฟแฮมตันในราคาเก้าสิบล้านปอนด์ นะครับโอ้โหผมคิดว่าแม่งโคตรยากเลยนะเก้าสิบล้านปอนด์อ่ะคิดง่ายๆครับก็คือซานโชเนี่ย หนึ่งร้อยกว่าล้านเนี่ยแมนยูยังจ่ายยากเลยอันนี้เก้าสิบล้านปอนด์ราคาใกล้เคียงกับหนึ่งร้อยล้านปอนด์อ่ะผมคิดว่า แมนยูยังจ่ายยากอ่ะแมนยูจ่ายยากแน่นอน นะครับราคามันใกล้เคียงกับซานโชเลยนะเพราะฉะนั้นเก้าสิบล้านปอนด์ผมคิดว่าถ้าเป็นราคาเนี้ยมกราหรือว่าซัมเมอร์ปีหน้าแมนยูน่าจะไปสู้ซานโชอีกสักรอบดีกว่าแล้วก็ที่สำคัญคืออาดาม่า มีข่าวหนักกับทีมอื่นมากกว่าด้วยนะครับที่ไม่ใช่แมนยู นะครับ ส่วนอีกหนึ่งข่าวครับที่น่าสนใจก็เป็นเรื่องราวของลุยส์แคมโปสนะฮะซึ่งเป็น director ของสโมสรลิวนะฮะ มีรายงานจากสื่ออังกฤษหลายๆสื่อนะครับเขาบอกว่า แมนยูกำลังพิจารณาในเรื่องของการดึงตัวลุยส์แคมโปสเนี่ยซึ่งเป็น director ของสโมสรลิวที่ กำลังมีแผนการที่จะอำลาทีมลิวหลังจากจบซีซั่นนี้เพราะว่าแคมโปสรู้สึกว่ามีปัญหาภายในกับบอร์ดของทางลิวหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับแล้วก็เตรียมที่จะออกจากสโมสรลิวเนี่ยหลังจากจบซีซั่นซึ่งก็จะทำให้ว่างงานใช่ไหมครับแมนยูก็เตรียมที่จะไปสอบถามไป เอ่อ เข้าพูดคุยเพื่อให้ director คนนี้มารับงานกับทางแมนยูซึ่งแมนยูกำลังมองหา director คนใหม่อยู่ นะครับหรือว่าตำแหน่งเนี้ยยังเป็นทางการอยู่นะครับก็เป็นข่าว gossip ที่เล่นกันออกมาแต่ว่าสุดท้ายผมก็ว่า เงียบไปอีกตามเคยนั่นแหละเพราะว่าตำแหน่งนี้คือเราได้ยินข่าวมาหลายต่อหลายครั้งแล้วสุดท้ายก็ไม่เกิดขึ้นสักทีนะครับ แล้วก็เรื่องราวของเตียโกอามันดานะครับ มีข่าวล่าสุดครับว่าแมนยูเนี่ยเตรียมที่จะกลับไปให้ความสนใจแนวรุกวัยสิบเก้าปีรายนี้อีกครั้งหนึ่ง ในช่วงมกราคมหลังจากที่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคือแมนยูเคยให้ความสนใจไปแล้วแต่ว่าข่าวมันก็เงียบไปละนะก็คือแบบแมนยูสเกลไปนะครับให้ความสนใจไปแต่ว่าสุดท้ายไม่ได้ตัดสินใจที่จะซื้อไงแต่รอบนี้อาจจะ มาพิจารณาแบบจริงจังในช่วงมกราแล้วก็ซื้อกันเข้ามานะครับก็รอติดตามกันนะฮะในเรื่องของเตียโกอามันดาซึ่งมันมีข่าวช่วงหนึ่งว่าเป็นตัวเลือกสำรองรองลงมาจากจาดอนซานโชนะครับถ้าเกิดไม่ได้ซานโชก็น่าจะเป็น รายชื่อเหล่านี้นะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ เราเจอกันนะครับ